ก็คงจะได้เห็นวิธีใช้แล้วนะครับสารวัตรครับราคาผมถามถึงราคานิดนึงอย่างตัวเนี้ยแพงไหมครับ
ราคาเท่าที่ทราบมามีตั้งแต่300 บาทถึง1,000 กว่าบาทครับ
โอ้โห
ไม่แพงจนเกินไปนะครับถังดับเพลิงนะฮะขนาดที่ควรจะพอเหมาะที่จะมีติดบ้านอย่างอันนี้สารวัตรบอกว่าไว้ติดรถ
ไม่ สุดยอด ติดรถ
ครับ
ถ้าบ้านจะต้องใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
ก็คงเป็นประมาณสัก10 ปอนด์ถึง15 ปอนด์ก็โตกว่านี่เล็กน้อยครับ
ครับอย่างที่เห็นตั้งอยู่ข้างหลังได้ไหมฮะ
อ่าฮะ
ถังแดงนั้นขนาดประมาณ15 ปอนด์ครับขนาดนี้ใช้ได้
ครับ ใช้ได้สำหรับติดบ้าน
แล้วถังเหลืองนะฮะ
สีแดงนั้นเป็นเครื่องดับเพลิงประเภทเดียวกับถังเล็กนะฮะคือใช้ผงเคมีนะฮะผงเคมีแห้งส่วนถังเหลืองนั้นจะเป็นพวกน้ำยาเหลวระเหยหรือฮาลอน
ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อดับไปแล้วเนี่ยจะไม่ทิ้งกากให้หลงเหลืออยู่
ครับ
อืม
เหมาะสำหรับพวกอุปกรณ์ ไฟฟ้าพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ทีนี้ขอคำแนะนำสำหรับประชาชนที่จะต้องเข้าพักยังโรงแรมครับ
ครับตอนแรกที่ผมบอกว่าจะเป็นอาคารขนาดใหญ่ห้างหรืออาคารสูงก็ตามต้องมีช่างสังเกต
ครับ
ครับ
นั่นตามโรงแรมต่างๆนี่นะฮะ จะมีป้ายบอกทางออกฉุกเฉิน
ครับผม
ซึ่งติดอยู่ประตูห้องด้านใน
ครับ
อ่าฮะ
นั่นเราต้องศึกษาตรงนี้ว่าตำแหน่งที่เราอยู่นั้นตำแหน่งไหน
หนูถือให้ครับสารวัตรและท่านชี้นะครับ
ถัดจากกี่ห้องนะฮะ
ครับ
สมมติว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงนี้นี่พอดีผมเอาจากรอยัลจอมเทียนมา
อ๋อเนี่ยเหรอฮะงั้นผมไม่ถือแล้วฮะ
สมมติว่าเราอยู่ห้องตรงนี้ทางออกนี้ไปตรงไหนคือใกล้
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราอยู่กลางๆเราต้องนับเลยว่าถัดจากห้องเราเนี่ยไปกี่ห้อง
อ่าฮะ
ถึงจะสู่บันไดหนีไฟถัดจากห้องเราไปกี่ห้องถึงจะสู่บันไดขึ้นลงตามตัวอาคาร เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเวลาเกิดเหตุสถานการณ์นั้นกลุ่มควันหนาแน่น หรือไฟฟ้าตัด มันจะมืด
ครับ
เมื่อมืดแล้วเราสามารถคลำได้
อือฮึ
ว่าผ่านไปแล้วกี่ห้อง ถึงหรือยังถ้าเกิดไฟไหม้ในบริเวณกลางฉะนั้นบันไดหนีไฟเราก็ออกซ้ายขวา
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ถ้ามันไหม้ทั้งปีกซ้ายหรือปีกขวาปีกใดปีกหนึ่งเราก็ยังมีทางเลือกออกได้อีก2บันได
ครับ ครับ
ครับ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นผมถึงได้บอกว่าหาทางเลือกทางออกให้มากกว่าหนึ่งทาง
ครับผม ให้มากที่สุดครับผม
ครับผม
อืม
ครับ
ครับ
ทีนี้ในแง่อุปกรณ์การพกพามันต้องเอาอะไรไปบ้างครับเชือกยังคงต้องควรจะติดตัวไปไหมครับ
ถ้าพกพานะผมคิดว่าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราช่วยได้ถ้าเกิดไปเข้าโรงแรมที่มันมีระดับก็มีผ้าเช็ดตัวอะไรให้พร้อมนะฮะ
ครับ
นี่
อีกอันหนึ่งคือไฟฉาย นะครับ อาจจะเป็นไฟฉายเล็กๆหรือใหญ่ๆก็ตามเราน่าจะติดตัวไป
ครับ
ครับ
มันจะช่วยได้คือเราไม่ต้องไปคลำมากอันที่สามอันนี้คือ
นี่
ผมได้มาจากต่างประเทศเช่นเดียวกันนะ
ครับ
อ๋อครับ
ผมคิดว่าถ้าโรงแรมต่างๆหรือว่าผู้ประกอบการให้เช่าเกี่ยวกับเรื่องห้องพักบ้านเราน่าจะทำ
อ่าฮะ ครับ
นะมันจะเป็นรูปกระเป๋าเล็กๆสะดวกต่อการพกพา
ฮะ
ครับ
ข้างในคืออะไรฮะ
ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นบรรจุด้วยถุงพลาสติก
อ๋อ
ซึ่งหลายๆท่านอาจจะคงเคยเห็นแล้วว่า ถุงพลาสติกในการช่วยชีวิตหรือว่าออกจากที่เกิดเหตุที่มีกลุ่มควันหนาแน่นหรือแก๊สพิษนะฮะ
ครับ
ข้างในนี้จะบรรจุไปด้วยพลาสติก
อ่าฮะ
ถุงพลาสติกขนาดนึง
ขนาด
ตรงนี้เราสามารถเนี่ยเอาถุงพลาสติกใบนี้
นี่ในนั้นถุงใบเดียวเลยฮะ
ใบเดียวฮะ
มีใบเดียวครับผม
เราสามารถตักอากาศที่บริสุทธิ์บริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ครับ
ครับ
นะฮะ
ตักอากาศนะฮะ
แล้วก็สวมหัวครับผม
อ๋อ
วิธีตักอากาศทำไงครับ
ตัก ก็นี่ ตอนนี้เราตักแล้วฟึบโอ้โห
นี่อันนี้จะเป็นเรื่องที่ช่วยท่านได้มากๆจริงๆนะครับเพราะว่าเวลาเกิดเพลิงไหม้อย่างที่เราดูเทปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่ามันมีก๊าซคาร์บอนมันมีควันดำที่ไม่มีออกซิเจนอยู่ในนั้นวิธีการคือต้องหาออกซิเจนให้มากที่สุดเพื่อเรามีเวลาในการคิดที่จะวิ่งหนีหรือทำอะไรต่อไปถุงตัวนี้ตักอากาศคือตักจริงๆอย่างที่เห็นคุณหนูลองตักเนี่ย
เลยนะครับ ตักจริงๆเดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะฮะสมมุติถ้าเกิด
ตักแล้วครอบไปที่หัวครับ
ฉุกเฉินไฟไหม้ขึ้นมานะครับเราต้องตักอากาศนะครับปึ๊บตรงนู้นหมดแล้วสารวัตรตักไปหมดแล้วก็ตักทางอื่นนะฮะ
ครับ
ตักเสร็จปุ๊บครอบปักนี่นะฮะ
เอา ครับ
แล้วก็วิ่งออกใช่ไหมครับ
จะเดินก็ได้ฮะเราจะไม่ต้องใช้อากาศมากถ้าเรายิ่งวิ่งเรายิ่งเหนื่อยแต่เราต้องใช้อากาศนั้นมากเพราะฉะนั้นถุงใบนี้จะช่วยได้ประมาณ
หอเดิน อ๋อเหรอครับ
3-5 นาที
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น 3-5 นาทีเนี่ยลงได้หลายชั้น
ครับผม
โอ้ถ้าเกิดไฟไหม้แรงๆนี่ตัวเราไหม้แต่หัวเรายังอยู่นะครับ วิ่งไปได้นะเดินดีกว่า
มัน ในกรณีที่เราไม่มีถุงลักษณะนี้นะฮะถุงทั่วไปที่ตามห้องพักในโรงแรมมันจะมีถุงสำหรับใส่เสื้อผ้า
เวลาจะไปซักใช่ไหมฮะ
ครับ
ลอนดรีอะไรพวกนั้นนะครับถุงเหล่านั้นที่มีอยู่ตรงนั้นพอใช้ได้ไหมครับ
ครับใช้ได้ฮะใช้ได้ครับแต่
ได้ ออก
ใช้ได้
ขอร้องนิดเดียวนะคุณหนูนะ
ครับ
บางทีมันมีถุงดำข้างในอย่าไปใช้
อย่าอ๋อรู้
เพราะมันมองอะไรไม่เห็นนะ
ใช่แล้วครับ
ถูก
แล้วก็น้องๆเห็นแล้วตรงนี้นะครับอย่าเอาไปใส่เล่นอะไรครับไม่ใช่นะเฉพาะเกิดเพลิงไหม้เท่านั้นแล้วก็ตามโรงแรมสมควรจะมีถุงแบบนี้ให้ไม่ใช่ว่าเดินผ่าไฟนะครับหมายความว่ามีควันหรือแก๊สพิษอะไรแล้วเราใช้ตรงนี้สวมแล้วเดินออกมาได้นะครับ
ครับ น่าจะมี เชือกครับผมก็ถามเชือกนิดนึงเห็นมีเชือกอยู่
เชือกตัวนี้คงจะพกพาไม่ได้ตัวนี้ผม ได้นำมาเพื่อจะเอามาประกอบให้ดูว่าถ้าเกิดเราอยู่ในห้องพักหรือว่าในที่คับขันจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
ถ้าเกิดไปเห็นเชือกเขาสักเส้นหนึ่งนะที่มีความยาวสัก 20-30 เมตรก็ตาม
ครับ
ครับ
หรือว่า มันสามารถความยาวพอลงชั้นต่อชั้นได้
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าเชือกเนี่ยเราเห็นกันว่า หลายครั้งแม้กระทั่งเพรสิเดนต์ก็ตามเนี่ย คนจะใช้เชือกเนี่ยเป็นทางหนีไฟ
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองลงมาเพราะ
ครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าเราไม่มีเงื่อนไม่มีปมเนี่ย มันจะลื่น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมมีวิธีที่จะแนะเนี่ยคือผูกเป็นปม
ครับ
นะฮะเป็นเงื่อนเชือกเรียกปมบันได
อ๋อผูกเข้าไป
นะฮะผูกเป็นปมนะแต่ผมมีวิธีผูกโดยไม่ต้องมาผูกทีละปมละปมนะฮะ
เพื่อง่ายในการจับ
ครับ
ครับ
ผมจะแนะนำ
ดูนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ดีมาก
คือทำเงื่อนเหมือนเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะฮะ
ครับ
ซ้อนไปหลายๆบ่วง
อ่าฮะ
ถ้าเชือกยาวเราก็วางกับพื้นพับไปพับ
ครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
คนบ้านนอกจะถนัดในการผูกเพราะตกเบ็ดบ่อยนะครับ นี่เพิ่ม
แล้วเก็บส่วนท้ายเนี่ยสอดขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ดึงเข้าออกกลางมา
ครับ นี่นะครับโอ้โห
นี่ก็ได้ 3ปมแล้ว
มันจะได้3ปม ถ้าเรายิ่งครบมากเท่าไหร่นะฮะมันก็ได้ปมมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยได้มากนะฮะส่วนนี้เราก็ผูกไว้
ครับ ครับ
ส่วนนี้เราก็โรยตัวลงมาเราเหนื่อยเราเอาเท้าพักคีบพักตรงนี้
ใช่ ปึก
ครับ
มือเราจับบนนี้
ครับ
ครับถ้าไม่มีเชือกเลยทำไงครับผ้า ปูเตียงผ้าบนที่นอน
ผ้าปูเตียงก็ได้ครับผ้าปูเตียงต่อกันเข้าหรือว่าเป็นผ้าม่าน
ครับผม
ผ้าม่าน
ครับ
นะอย่างที่เรายันจอมเทียนก็ใช้ผ้าม่านจากชั้น7ลงมาชั้น3
ค
งั้นผ้าม่านนี่ก็หลายๆประเทศเขาก็ใช้แบบนี้นะฮะใช้ผ้าปูที่นอนต่อกัน
ครับ ครับ
ถ้าประเด็นสุดท้ายจริงๆเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขา
อ๋อ
ผมมองเห็นตรงนี้แต่ไม่ทราบว่ามีใครเคยแนะนำหรือยัง
ครับ
ในสายของตู้ไฟโฮสหรือสายดับเพลิงแต่ละชั้นเนี่ยมันซึ่งมีความยาว30
ครับ
เมตร
สายดับเพลิงสีแดงๆที่ม้วนกันอยู่ในตู้ดับเพลิงที่จะมักจะอยู่ตามมุมตึกนะครับในอาคารสูงครับผม
ครับ ครับ ตัวนี้ที่จริงแล้วมันสำหรับของพนักงานดับเพลิงที่จะต้องใช้น้ำจากสายนี้เข้าไปทำการดับเพลิงแต่ในเมื่อเราจวนตัวจริงๆแล้วมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เอาไปใช้ก่อนได้
ครับ ครับ
เพราะอย่างน้อยพนักงานดับเพลิงขึ้นไปเขาก็สาวขึ้นมาใช้ดังเดิมได้ เพราะตอนนี้มีความยาวถึง30 เมตร
ครับตรงนี้นี่เราคุยกันมาอยากให้เห็นภาพ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับเราทำภาพให้ดูนะครับเรามีการสาธิตจากร้อยตำรวจเอกบุญเรืองแสงดาวนะครับสาธิตการเตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุนะครับเราไปดูภาพพร้อมๆกันครับ